สวัสดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มื้อนี้ยายจ้าไม่กล้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เห็นหยังตาทอง เออ ยายสิเออไปกู้ผักบัวหอมแดงเด้อจ้าเด้อ ยายก็ อยู่เฮ็ดอยู่จะในเฮือนอยู่นี่เลยจ้าบ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกเด้อจ้าเนาะบ่ได้ลงทงลงทาดอก ยายเจ็บขามื้อ ยายเจ็บขาวันนี้ ยายก็เลยสิ รีวิวมึงตาทองเราสิกู้ ผักเอาไว้แนวเนาะจ้าเนาะนี่ นี่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ผัก บัวเลยยาย ผักบัวนี่หือผัก ยังเสาหอมแดงเนาะเสาเนาะ นี่ตัวนี้ยายกะ นี่ พี่น้องนี่ยายกะลกไปขาย หมูพลมาซื้อในเฮือนเด้อจ้าเด้อนี่ ยายเอาไว้เท้าแนวนี่นานหนึ่ง <laughs> พี่น้องแฟนคลับคนใดมาเอาก็ยายบ่ขายเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาไปกินไปอยากเด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองก็สิกู้ผัก หอมแดง อุเนะต้นนี้หอมแดงเนาะเสาเนาะนี่พี่น้องนี่เบิ่งไกลๆเด้อจ้า นี่ นี่พี่น้องหอมแดง
อยู่ข้างนอกกำลังสิออกไปนี่
นี่
หลุดหลุดออกนอก มันเต้นกระทั่งมันตื่น
จานมันเปื่อยเนาะจ้าเนาะ
ตื่นโหด
นี่เห็นบ่ งามเลย กูเอาไปเนี่ยเอาไปไว้ทะแนว พี่น้อง เห็นบ่ เอา ยายจีซอยตะทองเลยเอา ง่ายเท้าง่ายนี่ เห็นบ่ นี่มันก็หัวใหญ่สำนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เอาแนว เดี๋ยวยายจะไปทางไหนยายก็สิถ่ายแต่บริเวณเฮือนเลยเนาะจ้าเนาะ <laughs> ถ่ายกูพักเนาะจ้าเนาะ เอาไว้สปลูกนี่
หลานคนนี้ก็เมาอยู่นะ
เห็นบ่นี่จ้า นี่ นี่ตัวนี้ผัก หอมแดงยายกะลกแน่นะพี่น้อง ร้านค้าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมาเอาเพิ่นว่ายายปลูกเพิ่นก็มาเอา เออยายก็ได้ลกแน่แล้วนี่ กำลังแต่ หอมหอม นี่กำลังแต่ใส่ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ตัวนี้ก็หอมแดง โอ้บ่ปากบ่ติ่งเลยเนาะเฮ้ย
เอ้ยยกมวนนะโพด
อืมเบิ่งพี่น้อง นี่เห็นบ่ บ่พี่น้องเลย ถ่าย โอ้ยขนาดได้ เฮ็ดแต่เช้าเลยพี่น้องยังห่อนอยู่พี่น้อง ยังก็รักษาสุขภาพเนี่ยเด้อจ้าเด้อเขาเดียวห่อนเขาเดียวพ้นอือพี่น้อง ตาทองลกไปแล้วกระตาหนึ่งเนาะจ้าเนาะมาเอาอีกกระตาหนึ่ง นี่แต่ยายบ่ได้อันนี้ ยายพวกมาถ่าย นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่
หัวงามๆเลยพี่น้อง
หัวงามแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
งามคือคน
นี่
ปลูกแท้
ยายจะเอาไว้เอาแนวมันเนาะจ้าเนาะ ตาทอง เอาไปแล้วกระตาหนึ่ง ยายบ่ได้ถ่าย <laughs> โทรศัพท์มันเป็นอย่างหมูยายก็เลยบ่ได้ถ่ายยายเลย มาถ่ายเอาลูกใหม่เนาะจ้าเนาะ ยายก็มาเอาใหม่แล้ว ยายลูกยายใส่ไปแล้ว นี่ ตัวนี้ก็ผักบัวเลยมาเอาไป แจวด้วยจ้าเด้อ
หอมแดงบ่แม่น
หอมแดง ยายก็ อันนี้เอาจนหมดแล้ว นี่ยายลูกไป ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ตาทองก็จะมาลกเอาตัวนี้ไป นี่กล้อง นี่ ก็ตาที่สองเลยจ้านี่ อืม มามามาเอาในยายไปปลูกเด้อ <laughs> สิพ่อบ่ละเฒ่าของเฮา สวนนี่ปิอันนี้แหมเวลาเกี่ยวข้าวแล้วนี่แหม
พ่อพ่อ
พ่อสิได้หลายบ่ เนาะพี่น้องเนาะ
พ่ออยาก
พ่อบ่ไว้กินไปอยากเบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ปื๊ดพี่น้องหัวใหญ่ๆงามๆ เห็นบ่ โลกปื๊ดหอมแดงนี่เขาเรียกหอมแดง เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็อยู่ หา ไม่ยังเท่านั่นไก่สิมืดแล้วเนาะจ้าเนาะนานนี่ เอ้ย ลกเถาลกเร็วๆเถาลกเร็วๆ
เพราะว่าบักอย่างเร็ว
<laughs> พาวพาวพาว โทรศัพท์ คันได้ย่างมันกะไล่หูไล่ตาเนาะพี่น้องเขาแล้วนี่จะสิแค่นี้ เขาเดียวดับเขาเดียวบ่ดับโอ้ยจังไรกะเบิ่งยายเนี่ยเด้อโทรศัพท์ นั่น หือพี่น้องสิแล้วล่ะ นานนี่ นั่นยายปลูกนานเดียวพอได้เอาแนว เนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ หา ยายบ่ได้ไปใช้มันหอนแห้งเนาะเฒ่า เออก็ เอาคลิป กู้พักไว้ถ้าปลูก <laughs> นี่ พี่น้อง อืม อืม ปืดพี่น้อง อันพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยเจ้าไก่เคีย พี่น้องไก่เคียผักตาทอง หมุนเมิดเลยนี่ นี่ตาทองว่าเจ้าไปเอาแนวนี่ เขาเอิ้นผักบัวเลยนี่นานนี่เจ้าไปเอาแนว
หอมแดงพี่น้อง
หอมแบงเนาะยาเนาะผักบัวผักบัวเลยก็เขาก็เอิ้นผักหอมแบงเขาก็เอิ้นนี่ตัวนี้ ยายก็ลกไปแน่แล้วนี่ นี่อ๋อตาทองใส่กระตา อ๋อพี่น้อง นี่กระตาที่สองเด้อจ้าเด้อ กระตาที่หนึ่งตาทองเอาไปแล้วนี่กระตาที่สอง ปื๊ดมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ไว้เอาแนวเนาะจ้าเนาะ ยายก็จะปลูก จะในสวนนี่แหละเขาเอิ้นปลูกอิหยังเขาเอิ้นอิหยังเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเสาเนาะ เออหาเห็ดกินไปเรื่อยๆพี่น้อง อืม เอา ไปบัดนี้ ไปเฮือนเฮา เอาบัดนี้ยายก็ สิเอาไปให้เบิ่งตัวที่เอาไปไว้ก่อนเนาะเฒ่าเนาะ อืมเอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิปก่อนจักยายสิเอาไปให้เบิ่ง ยายก็สิจบคลิปมากู้ หัวหอมไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆขอให้แพทย์ครับสุขภาพ
เอาหยาสวัสดีนะพี่น้อง
<laughs> ขอให้พี่น้องแพทย์ครับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนจ้า ไปสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้าไปยายจะพาไปบึงเออมองตาทอง เอาไปไหวก่อนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็จะได้มัด น้องยายกูพักแล้วยายให้เบิ่ง ตาทองเลี้ยงกบเห็นบ่พี่น้อง กำลังพอปนกำลังงามๆเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่นี่ ตาทองเลี้ยงกบ ปูนก็สั่ง เต็มสระของน้องสาว เลี้ยงกบกินเนาะจ้าเนาะข้างเฮือนนี่แหละจ้า นี่ พี่น้องนั่น ไปไปเบิ่งตอนตาทองกองไว้ พี่น้อง นี่ ตาทองเอาไว้จังสีเด้อจ้าเด้อนี่ นี่เอาไว้ให้แห้งจังยายจะได้มัดเนาะจ้าเนาะ นี่ยายเห็นเพียงแค่นี้เด้อจ้าคันยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้านี่มันแห้งแล้วทุกคนยายจะได้มัดเลยเอาแนวเนาะจ้าเนาะนี่